คราวนี้ไปดูกันต่อครับเรื่องเงินทองทองไม่เข้าใครออกใครนะครับปกติเราจะมีการรายงานว่ามีโจรบุกเข้าไปในวัดไปขโมยเงินบริจาคของคนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนำเสนอเท่าที่ผ่านมาเป็นผู้ชายซะส่วนใหญ่ครับคุณผู้ชมครับคราวนี้หญิงสาว2คนไปชุดนอนเลยนะครับปีนเข้าไปในกำแพงวัดไปเอาเงินในตู้บริจาคด้วยตัวเองเลยครับ กล้องวงจรปิดจับภาพได้ครับนี่ครับวัยรุ่นหญิง2คนนี้สวมใส่ชุดนอนนะครับเดินอยู่ริมถนนนะฮะก็เหมือนปกติเนี่ยแหละครับแต่อาศัยจังหวะปลอดคนปีนข้ามกำแพงวัดบ่อสร้างครับที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ปีนเข้าไปในวัดนะครับ แล้วจากนั้นหญิงคนหนึ่งก็ไปยกตู้บริจาคที่วางอยู่หน้าพระประธานองค์เล็กบริเวณลานวัดเนี่ยยกออกมาครับเดี๋ยวตัดภาพเข้าไปเห็นนี่อยู่ด้านในแล้วนะครับ เดี๋ยวปีนเข้ามาแล้วแล้วไปขโมยเนี่ยนะครับตรงพระประธานใกล้ๆตรงนั้นแหละครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ไปเอาตู้เงินบริจาคครับยกออกมาเลยนะครับส่วนเพื่อนสาวอีกคนหนึ่งก็คอยดูต้นทางไว้ นี่ฮะเดินเข้าไปปุ๊บหยิบเลยทั้งตู้เลยครับหยิบเอาไป ยกแล้วก็ไปเอาเงินออกนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งของวันที่19กันยายนที่ผ่านมานี่เองครับ จากนั้นก็ไปยกตู้บริจาคอีกหนึ่งตู้ในศาลาพระเจ้าทันใจครับ แล้วก็เอาไปทุบทำลายแผ่นไม้อัดที่ปิดกั้นตู้ไว้นะครับเอาเงินออกส่วนอีกตู้หนึ่งเนี่ยใช้ท่อนไม้ในการงัดฝาตู้แล้วก็เอาเงินขโมยออกไปหมดเลยนะครับเหลือให้เห็นต่างหน้าอยู่3สลึง
เนาะ
3สลึง75 สตางค์คาตู้เอาไว้
อ๋อ ค่ะ
และเหตุการณ์ก็คือเหมือนย้อนกลับครับปีนเข้ามาก็ปีนกลับออกไปครับ ด้านนายสุนทรบงเลยอายุ46ปีเป็นผู้ใหญ่บ้านบ่อสร้างนะครับก็บอกว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เจอโจรลักษณะแบบนี้เป็นผู้หญิง
อืม
เพราะปกติเนี่ยน่าจะเป็นผู้ชายที่มาก่อเหตุซะส่วนใหญ่
อืม อืม
และเชื่อว่าน่าจะเป็นเยาวชนและอาจจะมาก่อเหตุในวัดเหล่านี้หลายแห่งแล้วนะครับ
มากนะครับ <laughs> ซึ่งมันเป็นเยาวชนนะครับ เมื่อก่อนนี้จะเป็นบุคคลที่เล่ร่อนหรือเป็นผู้ที่ติดยาครับ นี่มันเป็นเยาวชน ซึ่งดูแล้วมันไม่น่าจะเกิดขึ้น กับบ้านเราครับผม
เบื้องต้นทางวัดบ่อสร้างเองก็ไปแจ้งความนะครับแล้วก็นำหลักฐานกล้องวงจรปิดทั้งบริเวณภายนอกบริเวณภายในเนี่ยเอาไปให้ตำรวจนะครับเพื่อติดตามคนร้าย2คนและตอนนี้ก็สืบทราบมาแล้วครับว่า2เยาวชนหญิงนี้ไม่ได้ก่อเหตุที่วัดบ่อสร้างจริงๆครับ
ค่ะ อืม
ไปก่อเหตุอีกหลายวัดนะฮะมีอีก2วัดในพื้นที่อำเภอสันกำแพงเหมือนกันเลยนะครับ
อืม
โอ้ยหัวใจทำด้วยอะไรเนาะเงินบริจาคนะเข้าไปขโมยถึงในวัดเลยอะค่ะ
ครับมาทั้งชุดนอนเลยนะ
ครับ
โอ้